สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้นะคะสำหรับในวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐฐากูลค่ะ
และดิฉันจุฑาทิพย์แน่งน้อยค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็ยังคงนำเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะ
ค่ะ
ในช่วงนี้หลายๆคนก็คงตื่นเต้นเพราะว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นการลงทะเบียนสำหรับ Digital Wallet กันแล้วนะคะคุณจุฑาทิพย์ทราบไหมคะว่าพระสงฆ์เนี่ยก็สามารถที่จะลงทะเบียน Digital Wallet ได้ด้วยเหมือนกัน
แล้วจริงๆลงได้ไหมคะ
ลงได้ค่ะซึ่งในเรื่องนี้ก็คือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีพระสงฆ์หลายรูปนะคะที่ได้ยืนยันตัวตนกับทางแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะแต่ว่าไม่ผ่านนะคะซึ่งในเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่อาจจะมีการบกพร่องนิดหน่อยสำหรับแอปพลิเคชันทางรัฐที่อาจจะยังไม่สามารถยืนยันตัวตนได้แต่เรื่องนี้เรามีคำตอบมาฝากคุณผู้ฟังค่ะนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังค่ะได้เปิดเผยนะคะว่าตอนนี้ค่ะทางกระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้เร่งดำเนินการจัดระบบนะคะในเรื่องของการจ่ายเงินในโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน Digital Wallet นะคะซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จนะคะในเดือนธันวาคมค่ะสามารถนำเงินออกมาใช้ได้ในเดือนนั้นนั่นเองค่ะทั้งนี้นะคะเหตุผลที่รัฐบาลยังไม่สามารถที่จะระบุวันชัดเจนได้ค่ะทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้บอกนะคะว่าเนื่องจากว่าต้องพิจารณาตามกรอบการทำงานนะคะก็อยู่ในช่วงเดือนธันวาคมแล้วก็พยายามที่จะเร่งนะคะระบบแล้วก็ไม่แน่ว่าอาจจะเสร็จก่อนเดือนธันวาคมก็ได้ดังนั้นตอนนี้ยังไม่สามารถตอบวันเวลาที่ชัดเจนได้แต่ขอให้เป็นไปตามขั้นตอนก่อนนั่นเองค่ะแล้วทางรัฐบาลก็จะแถลงข่าวให้ทราบนะคะเป็นระยะระยะเพื่อไม่ให้ประชาชนนั้นสับสนในการใช้งานค่ะและการลงทะเบียนนะคะอย่างที่ได้บอกคุณผู้ฟังไปนะคะก็จะลงทะเบียนได้หมดค่ะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของพระสงฆ์นะคะซึ่งก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะตอนนี้นะคะอาจจะอยู่ในช่วงของขั้นตอนต่างๆอาจจะขัดข้องถ้าไม่สามารถลงทะเบียนได้นะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาให้บังคับยืนยันตัวตนแบบการใช้หน้านะคะก็สามารถที่จะไปยืนยันตัวตนที่สำนักทะเบียนนะคะของตัวเองได้ในช่วงวันที่ สิบถึงสิบห้า กันยายนนั่นเองนะคะคืออยู่ในกลุ่มเดียวกับกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุนะคะผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนั่นเองค่ะเรื่องนี้ก็ได้มีการแถลงข่าวไปแล้วนะคะก็จะทำให้หลายๆคนได้ศึกษากันในช่วงที่ผ่านมาวันหยุดยาวหลายๆคนก็ได้ลองลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนี้นะคะก็คือต้องใช้บัตรประชาชนนะคะก็ไปยืนยันโดยใช้บัตรประชาชนขณะที่ร้านค้าเองนะคะก็จะต้องมีการติดต่อทางสำนักงานเขตนะคะในอำเภออีกทีหนึ่งนะคะที่จะลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการในดิจิตัล หนึ่งหมื่น บาทนี้นะคะซึ่งก็จะเปิดลงทะเบียนในวันที่หนึ่งตุลาคมค่ะคาดว่าก็จะมีร้านค้า ประมาณ สาม ล้านรายนะคะ เข้ามาร่วมลงทะเบียนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ลงทะเบียนไม่ผ่านก็ให้กดปุ่มอัปเดตข้อมูลใหม่นะคะ อาจจะเป็นข้อมูลที่อาจจะยังบกพร่องอยู่เราก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องนี้ทราบว่ามีกระแสตอบรับดีเหมือนกันสำหรับประชาชนพี่น้องที่สนใจโครงการนี้ใช่ไหมคะ คุณจุฑาทิพย์คะ
ใช่ค่ะ โดยทางนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้ออกมาขอบคุณค่ะ กระแสตอบรับโครงการ Digital Wallet ค่ะ หลังจากประชาชนได้สมัครการใช้แอปของทางรัฐนะคะ เพิ่มจำนวนขึ้นเป็นอย่างมาก โดยทางด้านนายชัยวัชรงค์ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่าภายหลังการแถลงรายละเอียด การเข้าร่วมโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่าน Digital Wallet หรือโครงการ Digital Wallet เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กำหนดให้ประชาชนกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ที่สนใจเข้าร่วมโครงการสามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม ถึงวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะเริ่มต้นในวันพรุ่งนี้นะคะ ทำให้ยอดการสมัครเข้าใช้งานของแอปของรัฐบาลเนี่ย ประชาชนเพิ่มขึ้นอย่างมาก จากเดิมนะคะ มีจำนวนการใช้เฉลี่ยวันละ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น ครั้ง ขณะที่ปัจจุบันพบว่ามีการสมัครเข้ามาใช้งานเฉลี่ยเพิ่มขึ้นเป็นวันละ แปดแสน ถึง เก้าแสน ครั้งค่ะ ซึ่งมากกว่ายอดการสมัครใช้เดิมมากกว่า สิบ เท่า โดยทางโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ระบุว่าทางด้านนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี รับทราบยอดจากการใช้แอปทางรัฐเพิ่มจำนวนมากขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นผลมาจากกระแสตอบรับ ความเชื่อมั่นและความหวังที่มีต่อนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล ซึ่งรัฐบาลพร้อมทำงานเพื่อประชาชน เพื่อบรรเทาหนี้สิน แบ่งเบารายจ่ายเพื่อวิถีชีวิตคนไทย ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และเพื่อให้เกิดเป็นแรงกระเพื่อม พายุหมุนทางเศรษฐกิจที่กลับมาเพิ่มแรงกระตุ้นให้ระบบเศรษฐกิจของประเทศไทย ต่อยอดสู่การวางรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัล ให้ไทยในอนาคตอันใกล้ ค่ะ และทั้งนี้นะคะ ประชาชนสามารถสอบถามข้อมูลข่าวสารโครงการ Digital Wallet โดยโทรสายด่วน Digital Wallet หนึ่ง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  นะคะ ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยรัฐบาล และโดยกระทรวง ดี อี เตรียมเจ้าหน้าที่รองรับการทำงานของระบบไว้กว่า ห้าร้อย คนค่ะ เพื่ออำนวยความสะดวก และแก้ไขปัญหาตอบข้อสงสัย เรื่องการลงทะเบียน Digital Wallet ให้กับประชาชนด้วยค่ะ
อืมนะคะ ก็กระแสตอบรับดีมากๆเลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนในเรื่องของการยืนยันตัวตนนะคะ พรุ่งนี้จะลงทะเบียนใน Digital Wallet แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้โหลดแอปทางรัฐไว้นะคะ ก็โหลดแล้วก็ลองยืนยันตัวตน เขาบอกว่าง่ายกว่าเป๋าตังอีกนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ มาต่อกันนะคะ ยังเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Digital Wallet เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าหลายคนยังสงสัยค่ะ คุณจุฑาทิพย์ค่ะว่า
ค่ะ
แล้วคนที่มีบัตรคนจนล่ะคะ สวัสดิการแห่งรัฐจะลงทะเบียนได้ไหม คำตอบได้นะคะ แต่มีขั้นตอนนิดหน่อยนั่นเองค่ะ
อืมค่ะ
มีคำตอบมาฝากคุณผู้ฟังเหมือนเคยนะคะ สำหรับเรื่องนี้ค่ะ นายประเสริฐจันทรรวงทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือว่า ดี อี ค่ะ ก็ได้เปิดเผยนะคะว่า กรณีที่มีข่าวบิดเบือนค่ะ เรื่องของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่าน ดิจิทัลวอลเล็ต และกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินดิจิทัลโอนเข้าบัตรประชาชนโดยอัตโนมัตินั้นก็ยืนยันนะคะว่าไม่เป็นความจริงค่ะทั้งนี้ค่ะผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ บัตรคนจนนี่แหละค่ะ มีจำนวน สิบสี่จุดเก้าแปด ล้านคนทั่วประเทศ จะต้องลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมโครงการค่ะ โดยหากว่าอยู่ในกลุ่มผู้ที่มีสมาร์ทโฟน ก็สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐได้นะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคมถึง สิบห้า กันยายนนี่แหละค่ะ โดยสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐเอาไว้นะคะในส่วนของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่มีสมาร์ทโฟน จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนยืนยันตัวตนเข้าร่วมโครงการ ในระหว่างวันที่ สิบหก กันยายนถึง สิบห้า ตุลาคม ณ สถานที่ที่รัฐบาลนั้นกำหนดค่ะ ซึ่งก็จะมีการแจ้งระบุสถานที่อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับประชาชนที่สนใจสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการเตรียมการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนะคะ ซึ่งเป็นข้อมูลโดยตรงจากทางรัฐบาลเลยนะคะ แล้วก็เชื่อถือได้ด้วย ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิจิทัลวอลเล็ต ดอท จีโอ ดอท ทีเอช นะคะ หรือค่ะจะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ผ่านศูนย์บริการข้อมูลโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่าน Digital Wallet นะคะโทรสายด่วนค่ะ Digital Wallet หนึ่ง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  นะคะ เลขหนึ่งสี่ตัวค่ะ พร้อมให้บริการและก็คำแนะนำปรึกษาแก่ประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ในเรื่องนี้นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะ ก็ยังยืนยันนะคะ ว่าข่าวที่ออกมานั้นเป็นข่าวที่บิดเบือนนะคะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นก็ยังต้องลงทะเบียนยืนยันตัวตนเข้าร่วมโครงการค่ะ ไม่มีการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่อย่างใดนะคะ ข้อมูลนี้ถือว่าไม่เป็นความจริงค่ะ ก็ทำตามอย่างที่รัฐบาลนั้นได้แถลงเอาไว้นั่นเอง จึงขอเตือนพี่น้องประชาชนนะคะ อย่าเชื่ออย่าแชร์ข่าวและข้อมูลที่บิดเบือนค่ะ ซึ่งก็จะทำให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เสียสิทธิ์ที่ควรจะได้รับ แล้วก็อาจเกิดผลกระทบต่อประชาชนในวงกว้างด้วยค่ะ หากมีข้อสงสัยค่ะ โทรสายด่วน Digital Wallet ได้เลยนะคะ หนึ่ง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  ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะค่ะ ก็ถือว่ามีขั้นตอนนิดหน่อยนะคะ ว่าต้องทำอย่างไรก็คือเหมือนกับพวกเราทั่วๆไปนะคะ คือไม่มีการโอนเข้าไปในบัตรประชาชนนะคะ เพราะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยใช้บัตรประชาชนใบเดียว
อืม
แล้วก็เขาก็ไปซื้อของตามร้านค้า
ค่ะ
ก็เลยมีข่าวออกไป
ค่ะ
คนถ้าเชื่อก็จะเสียสิทธิ์ไปเลยค่ะ
มาปิดท้ายกันที่ข่าวสุดท้ายค่ะ ทางด้านครม.ค่ะ อนุมัติต่ออายุ เอ็ม โอ ยู ส่งแรงงานไทยไปเกาหลี ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรี พบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลจริง กระทรวงแรงงานและการจ้างงานแห่งสาธารณรัฐเกาหลี ได้ลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการจัดส่งแรงงานไทย ไปสาธารณรัฐเกาหลี ภายใต้ระบบ อี พี เอส มาแล้วจำนวน หก ฉบับ โดยบันทึกความเข้าใจมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายมีกรอบความร่วมมือที่ชัดเจนในการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานสาธารณรัฐเกาหลี ภายใต้ระบบการจ้างแรงงานต่างชาติให้มีประสิทธิภาพ ตั้งแต่กระบวนการสรรหาแรงงาน การทดสอบภาษา และการทดสอบฝีมือแรงงาน การกำหนดค่าธรรมเนียมหรือค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปทำงาน การตรวจลงตราและการเข้าเมือง การทำงานและการพำนักในสาธารณรัฐเกาหลี ตลอดจนการเดินทางกลับประเทศไทย เมื่อครบกำหนดระยะเวลาที่กำหนด เพื่อเป็นการป้องกันการอยู่ในสาธารณรัฐเกาหลี อย่างผิดกฎหมาย โดยบันทึกความเข้าใจฉบับล่าสุด ซึ่งลงนามเมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้สิ้นสุดการบังคับใช้แล้ว เมื่อวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ยังคงมีผลบังคับใช้ ระหว่างที่มีการดำเนินการเพื่อต่ออายุ เว้นแต่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะร้องขอให้มีการสิ้นสุดผลการบังคับใช้
ค่ะ ก็ไปแบบถูกกฎหมายนะคะที่ทางภาครัฐเนี่ยได้ส่งไปเนี่ยดีกว่า
ค่ะ
เพราะว่าที่เกาหลีเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราโดน โอ้โฮ เขาค่อนข้างที่จะ Anti กันมากเลยค่ะ คุณจุฑาทิพย์คะ
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งก็ทำให้เสียโอกาสสำหรับคนที่จะไปท่องเที่ยว
ค่ะ
นะคะ ก็เลยทำให้ตอนนี้เขาบอกว่าที่เกาหลีเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเนี่ยลดน้อยลง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปกติเนี่ยประเทศไทยเนี่ยจะเป็นลูกค้ากลุ่มแรกๆเลย เพราะเราดูซีรีส์เขาเยอะค่ะ
ใช่ค่ะ เราก็จะตามรอยเนาะ
แล้ว ค่ะ ไปตามรอย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยพอหลังจากที่มีผีน้อยนะคะเยอะขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ทางเกาหลีเขาก็เลยต้องป้องกันแล้วก็ปราบปราม หลายๆคนไม่ว่าดารา เซเลบริตี้นะคะ หลายคนก็ไม่สามารถผ่านตม.เกาหลีได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ คุณจุฑาทิพย์เคยไปไหมคะ
ยังไม่เคยไปเลยค่ะเกาหลี
ต้องไปนะคะ ต้องไปค่ะ
อยากไปอยู่ค่ะ
ค่ะ ก็ต้องไปนะคะ เกาหลีมีอะไรหลายๆอย่างที่เราอาจจะคุ้นเคยจากการดูซีรีส์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องไปเที่ยว คุณต้องไปคล้องกุญแจนะคะ แต่ต้องหาคนไปด้วย
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ ต้องหาคนไปด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ ในฐานะรุ่นพี่ไปมาแล้วเดินขาลากเลยค่ะแล้ว
งั้นเดี๋ยวขอไปหาก่อนนะคะ
เดิน เดินเยอะมาก พอๆกับการไปฮ่องกงหรือว่าญี่ปุ่นนะคะประเทศเขาก็จะค่อนข้างที่อากาศดี
อืม ค่ะ
นะ เขาก็จะเน้นการเดินกันเยอะมากทีเดียวค่ะ เราก็รณรงค์เนี่ยแหละค่ะ ไม่ว่างานที่ไหน โดยเฉพาะที่เกาหลีเนี่ย เราอยากให้ไปแบบถูกกฎหมาย
ค่ะ
เมื่อรัฐบาลเนี่ยได้เซ็นสัญญา เซ็น เอ็ม โอ ยู กันแล้วนะคะ ก็ไปแบบนี้สวัสดิการก็จะได้ครบนะคะ
ค่ะ
ก็จะได้เจ็บป่วยไข้เนี่ย ก็สามารถที่จะ ทำให้เราเนี่ยได้รักษาได้อย่างทันท่วงที หลายคน
ค่ะ
ไปแบบผีน้อยแล้วพอไปรักษาไม่ทันก็เสียชีวิต
อืม ค่ะ
นะคะ ค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังครบถ้วนค่ะ
ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆค่ะ ที่นำมาฝากคุณผู้ฟังค่ะ หมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวแล้วค่ะ ปิดท้ายรายการด้วยบทเพลง เจ็ดสิบสอง พรรษามหามงคล โดยกองทัพเรือเป็นบทเพลงเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา หก รอบ สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑาทิพย์แน่งน้อยค่ะ
และดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูล
ค่ะ ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ประกายแสงวชิราจาบรรเจิดแสนประเสริฐอำนวยสุขทุกแห่งหน สุภฤกษ์เบิกฟ้ามหามงคล พ้องชน ยินดีปรีดา เจ็ดสิบสองพรรษามาบรรจบ น้อมจิตนบถวายพระพรองค์ราชา ทรงปิดทองหลังองค์พระปฏิมา พระมหากรุณาธิคุณอบอุ่นใจ
ประกายแสงวชิราจาบรรเจิด แสงประเสริฐอำนวยสุขทุกแห่งหน สุภฤกษ์เบิกฟ้ามหามงคล ของชน ยินดีปรีดา เจ็ดสิบสองพรรษา
เจ็ดสิบสองพรรษามาบรรจบ
มาบรรจบ น้อมจิตนบถวายพระพรองค์ราชา
องค์ราชา
ทรงปิดทองหลังองค์พระปฏิมา พระมหากรุณาธิคุณอบอุ่นใจ ทุกทุกก้าวทรงเดินไป ทั่วทุกทิศ ทุกดวงจิตรวมดวงใจถวายพระ
รอยพระสวนเปี่ยมเมตตา ป้องพระสงฆ์ปกประชาด้วยห่วงใย แผ่นดินทองแผ่นดินธรรมแผ่นดินไทย ทำรงไว้ทางพอเพียงที่เพียงพอ
รอยพระสวนเปี่ยมเมตตา ป้องพระสงฆ์ปกประชาด้วยห่วงใย แผ่นดินทองแผ่นดินธรรมแผ่นดินไทย ทำรงไว้ทางพอเพียงที่เพียงพอ รอยพระสวนเปี่ยมเมตตา ป้องพระศกปกประชาด้วยห่วงใย แผ่นดินทองแผ่นดินธรรมแผ่นดินไทย ทำรงไว้ทางพอเพียงที่เพียงพอ แสนวชิราเจ้าบรรเจิด แสนประเสริฐอำนวยสุข ทุกแห่งหน สุขเลิศเปิดฟ้ามหามงคล ของชน ยินดีปรีดา
เจ็ดสิบสองพรรษามาบรรจบ
น้อมจิตนบถวายพระพรองค์ราชา ทรงปิดทองหลังองค์พระปฏิมา พระมหากรุณาธิคุณอบอุ่นใจ ทำรงไว้ทางพอเพียงที่เพียงพอ ทรง พระเจริ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย